สิ่งเหล่านี้สะท้อนความเป็นตัวคุณหรือไม่ ต้องการรายได้เพิ่ม ไม่ว่าเวลาไหนก็ทำได้ ไม่ต้องมีเงินลงทุน และกำลังมองหาอาชีพอิสระ ได้รับผลตอบแทนตามความสามารถและความทุ่มเท สามารถสร้างความสำเร็จอย่างไร้ขีดจำกัด วันนี้โอกาสทางธุรกิจเปิดกว้าง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะเคยมีประสบการณ์ด้านงานขายหรือไม่ คุณสามารถเป็นพันธมิตรธุรกิจด้วยการเป็นตัวแทนขายออนไลน์กับเรา พฤกษาเรียลเอสเตทผู้นำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของไทย พัฒนาโครงการทั้งคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว และทาวน์เฮาส์ บนทำเลศักยภาพทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภายใต้แบรนด์ต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มทุกทำเลในทุกระดับราคา สมัครง่ายๆ แค่คุณมีความพร้อม ไม่ต้องใช้เงินลงทุน คุณก็สามารถขายบ้านและคอนโดมิเนียมคุณภาพพร้อมอยู่มากมาย ทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลในราคาพิเศษหรือ Hot Deals ซึ่งเพิ่มโอกาสในการขายให้ง่ายยิ่งขึ้น โดยบริษัทพร้อมที่จะช่วยสนับสนุนคุณในการโปรโมทสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตอีกด้วย ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับเมื่อลูกค้าโอนกรรมสิทธิ์แบบที่ 1 เพียงขายสินค้าใน Hot Deals และจัดหาสินเชื่อให้ลูกค้า ได้รับผลตอบแทน 0.3% ของราคาขาย แบบที่ 2 พาลูกค้ามาจองซื้อสินค้าใน Hot Deals ได้รับผลตอบแทน 0.15% ของราคาขาย แบบที่ 3 คุณสามารถเลือกขายสินค้าในทุกโครงการของบริษัท เพียงลูกค้าจองซื้อสินค้า ได้รับผลตอบแทน 0.1% ของราคาขาย เพียงไม่กี่คลิกก็สามารถเปิดโอกาสให้คุณมีรายได้จากธุรกิจอิสระ คุณพร้อมหรือยัง มาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับเราตั้งแต่วันนี้ คลิก pruksa.com